สามสิ่งฮ้อนกว่าไฟ หนึ่งสิ่งใสกว่าแก้ว หนึ่งสิ่งบ่มีแข้วแต่กินคน แปลว่าสามสิ่งนี้ฮ้อนกว่าไฟ ก็หมายความว่าราคะ โทสะ โมหะ ที่มันเผาฮ้อนจิต เผาฮ้อนใจของเฮา เฮ็ดให้ตกนรกหมกไหม้ บ่ฮู้จักภพจักชาติ ตายเกิดตายเกิดก็ย้อนสามตัวนี้ คือราคะ โทสะ โมหะ คนโบราณเพิ่นก็เลยเว้าไว้ว่า ทุกข์ในที่พะวอนี่ยังบ่ท่อทางใจ ลางเทื่อเป็นคือไฟลุกลนฮนฮ้อน ลางเทื่อเป็นคือน้ำนาลกาฮ้อนเดือด ลางเทื่อเป็นคือง่าวหลาวไหม้เสียบแทง หมายความว่าก็ทุกข์ ทุกข์ฮ้อนทุรนทุรายย้อนจิตย้อนใจเฮานี่แหละที่มีหยัง มีโตราคะ โตโทสะ โตโมหะที่มันเผาจิตเผาใจเฮาอยู่บ่เซา เพิ่นก็เลยบอกว่าสามสิ่งนี้คือฮ้อนกว่าไฟ แล้วบัดนี้หนึ่งสิ่งคือใสกว่าแก้ว หมายถึงว่าพระอริยเจ้าเพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพิ่นเลยเกลี้ยงทางในใสฮอดกระดูก หมายถึงว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เป็นพระอรหันต์แล้ว เมื่อเพิ่นล้มหายตายจากหรือปรินิพพานไปแล้ว เพิ่นกะเวลาเผาไปกระดูกก็สิเป็นเถ้าถ่าน มีความใส มีความใสองค์ต้อง หรือสภาพจิตใจของเพิ่นก็มีความใส คือใสในที่นี้คือใสที่ปราศจากกิเลสตัณหาต่างๆ และก็หนึ่งสิ่งบ่มีแข้วแต่ว่ากินคน หมายความว่าคือกาลเวลา กาลเวลานี่มันกลืนกินทุกสรรพสิ่งแม้แต่โตของมันเอง กาลเวลานี่มันกลืนกินความเจ็บ ความแก่ ความตาย ผลสุดท้ายก็ความพลัดพราก มันกลืนกินมาทุกขณะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เฮากำลังย่างเข้าไปหาความตายได๋ ออกตนญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นจึงฝากไว้เป็นปริศนาธรรมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าไว้ว่า สามสิ่งฮ้อนกว่าไฟ หนึ่งสิ่งใสกว่าแก้ว แล้วก็หนึ่งสิ่งบ่มีแข้วแต่ว่ากินคน ขอฝากทุกท่านทุกคนไว้ ขอเจริญพร